เรามาอัปเดต ความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นะคะ ว่าตอนนี้เขาหรือเธอคนนั้นคิดรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ พลังงานอาจจะสลับสับฝั่งกันได้ระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะคลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ถ้าตรงก็น้อมรับไปเลยนะคะ ถ้าไม่ดีก็คือฟังผ่านๆไป คุณทั้งคู่เนี่ยเท่าที่หมอเห็นน่ะ น่าจะเป็นคู่ที่มีประเด็นกัน เป็นคู่ที่ไม่ได้ติดต่อกันแล้ว อาจจะเพิ่งเลิกกันเลิกรากันไป หรือเงียบใส่กัน หรือบางคู่มีสถานะที่ไม่ชัดเจนอ่ะไม่พูดคุยกันแล้ว บางคู่อาจจะบล็อกกันเลยด้วยซ้ำบางคู่ก็ มีเกณฑ์ว่าเป็นคู่ที่อยู่แดนไกล ต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม หรือเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างแดนก็เป็นได้นะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าคุณทั้งคู่เนี่ยตอนนี้ ไม่พูดไม่คุยกัน ไม่เข้าใจกันอ่ะจบกันแบบดื้อๆเงียบๆไม่พูดกันไม่มีใครง้อใครต่างคนต่างมีอีโก้อ่ะ แต่ตอนนี้ พลังงานของเขาคือ เขาคิดถึงคุณมากเขาอยากกลับมาง้อคุณอยากกลับมาคืนดีกับคุณ เขารู้สึกเหงารู้สึกเศร้าเวลาที่เขาไม่มีคุณ ตอนนี้เขารู้แก่ใจว่าเขารักคุณมากแค่ไหน เขาอ่ะอยากจะทำทุกอย่างให้คุณอ่ะกลับมาดีกับเขาอยากมาคุยกับเขาอยากมาเริ่มต้นกันใหม่กับเขา เขา ตอนที่เขาจะต้องห่างจากคุณไปอ่ะคือเขาก็จำเป็นที่จะต้องเลือกระหว่าง คุณกับความมั่นคงของชีวิต เขา น่าจะเป็นพลังงานฝ่ายชายหรือฝั่ง พลังงานมัสคูลีนน่ะเขา ต้องการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตต้องการสร้างฐานะต้องการทำอะไรอีกหลายๆอย่างเลยก่อนที่จะ มามีความรักเพราะเขารู้สึกว่าถ้าเกิดเขายังไม่มีสิ่งนี้เขาก็ดูแลคุณไม่ได้ด้วยดีแต่ด้วยสิ่งที่เขาต้องเลือกทำให้เขาไม่ได้พูดกับคุณไม่ได้อธิบายคุณชัดเจน ทำให้พลังงานฝ่ายหญิงหรือ ฝ่ายเฟมินีนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าทำไมต้องไม่บอกกันมีอะไรก็ไม่พูดมันทำให้ต่างคนต่างเงียบคิดกันไปคนละทางสุดท้ายก็ ต้องต่างคนต่างอยู่อ่ะไม่พูดไม่เคลียร์กันจนถึงบัดนี้ แต่พี่ไพ่ออกบอกแล้วนะคะว่า สุดท้ายแล้วอ่ะ คุณทั้งคู่อ่ะ จะได้กลับมาคืนดีกันจะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน ไพ่ The Magician อ่ะออกมาบอกเลยนะคะว่าสุดท้ายแล้วโชคชะตาจะพาให้คุณทั้งคู่เนี่ย ได้กลับมา พบเจอกันมาติดต่อสื่อสารกันกลับมารักกันใหม่อีกครั้งค่ะ